สบายดีพี่น้อง อาจสิได้ยินเสียงอันนี้นะเด้อพี่น้องเอ้ย อาจสิได้ยินเสียงรบกวนแน่ ตอนนี้จุดมุ่งหมายเฮาก็มาฮอดเฮาเดินทางฮอดจุดมุ่งหมายแล้ว
กางเกง เสื้อ
เฮามาประตูน้ำเนาะพี่น้องมาหาเสื้อผ้าราคาถูก
งานก็คงใส่ได้ตั้งแต่ 30 บาทจนถึง 50 นิ้วเลยค่ะ
โอ้ฮอดแล้วพี่น้อง เพื่อสิฮอดเกือบตาย
เสื้อครอปเชิ้ตและ
โอ้
Sister Story
Sangat. Skirt tu warna cream kan? Dia macam off white. Nak pergi cream. Tapi tak cream sangat, tak white sangat. Tak cream sangat, tak white sangat. Tapi tak jarang ni. Tak jarang ini. Dia lah ini sampai lutut tapi bawah dia kalau kata tak pakai pun tak kisah.
ใช่ค่ะ อ๋อ
แล้วอันนี้แบบ
อันนี้เป็นไซส์ big มีไซส์มีตั้งแต่
อ๋อพี่น้อง นี่แหละเนาะแหล่งขายเสื้อผ้าเนาะ ไป ซัมซิเลาะซื้อบาดนี้ เดี๋ยวเสื้อผ้าก็บ่ได้แพงบ่ได้พี่น้องตัวละ100 200ก็มี นี่แหละเนาะที่เฮาตั้งใจมามื้อนี้ และแล้วเฮาก็มาฮอดล่ะ ไปพี่น้องย่างเลาะซื้อเสื้อผ้าบัดนี้ โอ้เพื่อสิมาฮอดนี่ได้เนาะ บ่จัก รถติดอีหยังสารพัดสารเพ โอ้ มื้อนี้มาก็เอื้อยก้อยเนาะ
เจ้าเหมือนยังวะ
สบายดี
สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คืออีหยัง
ใหม่เหมือนเด็กเข้ากรุงเทพใหม่
คือบ้านนอกเขากรุงเนาะ เอาเฮาก็เป็นบ้านนอกไอ้ดี
สาวแบบว่าสาวสาวซื่อๆนะชื่อมือนะจักยองยองยอง
เอา
สาวซื่อๆ
เฮาก็บ้านนอกไอ้ดีก็ธรรมดาพี่น้อง
เจ้าสามหันตะข่อยหาเหมือนอันนั้น
เจ้ายัง
เหมือนคนน่ะนะ แต่งตัวแบบใส่เสื้อสีบานแบวมันเด้ บ่คือหมู่เนี่ย
เจ้ายังกลมกลืนกับอันนี้เนี่ยข่อยแห้ง บ่กลมกลืนพอดี
มันยังเฮ็ดให้มันต่างหมู่เข้าไว้ มันขอบคุณ เฮ็ดให้มันต่างหมู่เข้าไว้ เขาหูแล้วเขาต้องไปถึงรถไฟฟ้าอยู่ นี่เดี๋ยวเบิ่งเขาเบิ่งไว้เป็นอันนี้เขาไลฟ์สดขายด้วย
เออ เขาเจ้าไลฟ์สดขายเลยเนาะ
ไลฟ์สดขายในคอมทางในคอม
กระโปรงกางเกงกระโปรงกางเกงขาสั้นขายาวกางเกงลายช้างเสื้อกล้ามไซส์เดี่ยวผ้าล่อง รองเท้าไซส์
ซ้ำสิเลือกพี่น้อง หอดได้เนาะประตูน้ำ สีหาเลาะเสื้อผ้าราคาถูกพี่น้องสิมีอยู่ว่าเสื้อผ้าที่ราคาดีๆเนี่ยถูกๆแน่เนาะ เพราะว่า ประตูน้ำก็เป็นเห็นเขาจะรีวิวเป็นแหล่งเสื้อผ้าเลยพี่น้องประตูน้ำสำเพ็งอีหยังเห็นนะ บาสิมาหลายเถื่อแล้วบ่ได้มาเนาะเถื่อนี้เป็นเถื่อทำอิฐที่มา กะตามที่เอาเบิ่งราคาเสื้อผ้าก็บ่ได้แพงเลยพี่น้องตัวละ100 200ประมาณนี้เนาะ150ก็มีแล้วแต่ ตัวละ400-500ก็มีพี่น้อง เอาเผื่อก้อยไปใส่แล้วพี่น้องบัดนี้ เอาลงกันล่ะ เอาเผื่อก้อยย่างไปใส่เด้ คือว่าอย่าพักกันตีเดี๋ยวลงกัน
เออเดี๋ยวลงแบบเดี๋ยวเขาเห็นกางเกงเขาอยากได้กางเกง
เอองามไอ้ดิ งามเนาะ
เออ นัดเลาะเบิ่งก่อนจ้ะ อู้เอามาพี่มันจริงๆ ไอ้น้องมามีเจ้าหันมีฮะต้องใส่กางเกงแบบนี้สวย ไปขึ้นไปเถอะ
เออว่าขึ้นมาเทิงจังเย็นเนาะ ว้าว
ถึงมาถึงนี่เห็นเย็นสบาย
เสื้อผ้าซ้ำสิซื้อพี่น้องหลายแห้ง
ไม่ควรจะเข้าห้องน้ำไหม
หลายแห้งอดีเสื้อผ้ามีแต่ตัวงามๆ
ควรจะเข้าห้องน้ำ
ทุกคนตอนนี้เฮากับพ่อหานที่ราคา ถูกเนาะพี่น้อง ล้างสต็อกตัวละ50 บาทป๊าด ถ้าอยู่ลาวบาทเฮาบ่ได้ได้เด้อพี่น้องตัวละ50 บาท ตัวละ50 บาทอู้งามมาดีพี่น้อง เสื้อผ้ามาหาหล่อซื้อเสื้อผ้า
Ya kenapa punya tadi dong namanya.
ข่อยต้องได้น่าจะได้ซื้อเสื้อผ้าร้านนี้
อ๋อจะซื้อวะ
จะเบิ่งในที่ตัวละ50 บาทนึง
เออนะตัวนั้น10 บาทถูกถูก
คุ้มค่าคุ้มราคาแถวมามาเลือกเอื้อย อันนี้พี่น้องราคาบ่ได้แพง70 บาท
แต่ถ้าอีก
นี่เขาใส่เห็นบ่นี่เขาใส่
อืม
Oversize ใช่ไหม
ตัวละ50 บาทพี่น้อง
โอ้ ใส่ oversize
เอาก็
แม่เดือกเอาไหมมีแต่ตัวสวยๆตัวน่ารักน่ารักเออ
เดี๋ยวเราสิซื้อ สองโตเนาะสองโต100 บาท
สองตัวหนึ่งเลย
ไปเดี๋ยวเราเลือกพี่น้องที่ได้เนาะที่เขา
ว้าพี่น้องราคาดีดี
สีใด
สีไหน เออจะกำมาหาเดือกสีที่มันเข้ากับสีผิวเนาะ <laughs> คนดำๆเอาสีบานแบวนะคนดำๆนะ คนลายแห่งพี่น้องเอ้ย ย่างสวนกันปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดปุ๊ดปัด โอ้ปีใหม่อยู่ ปีใหม่เพิ่นไปเดือก
เอาสีอย่าง
จะมักสีหยัง
สีขาวบ่
เออสีขาวก็ดูสะอาดดีนะ
แต่ว่าเพื่อนไว้
สีขาวสีครีมสีขาวสีครีมเนี่ย
สีดำเลยค่ะ สีดำไม่ค่อยเขาก็ค่อยเนาะ
เออสีดำมันดูมัน สีขาวสีครีมก็ได้ หรือว่าสิเอาสีชมพูบ่ สีส้มก็ดูสวยเออเออสีส้มสีส้มเออนั่นละ
อยากให้กดตังค์ สีชมพูก็สวย
แต่ก่อนข่อยนุ่งแต่สี
เออจะมักใส่สีชมพูเนาะ
สีนี้กับสีนี้ตัวใดงาม
เอองามเบิดสองปีใหม่ เออสองตัวหั่นแหละ หรือว่าจะสิเอาสีอื่นนำบ่สีดำนำบ่ สีดำมันก็ ใส่อันนี้ไป
ฮะ ขาวบ่เอาขาวมัน
สีเขียวอ่ะ <laughs> อันสีเขียวอ่ะ ร้านสโตร์ คือเทสสาผ่าดิ <laughs> เห็นอีผาแล้วมันมักเสือแบบนี้เลยอีผา
คือเอาสีขาวตัวหนึ่งเนาะ
เย้พ่อแม่พี่น้องปีใหม่เพิ่น เลือกเสื้อผ้า ปากกาสิเลือกแล้วตัวหนึ่ง
ป๊าดพี่น้อง ถึกใจคักย่างเข้าร้านได้ก็มีแต่เสื้อผ้าตัวงามๆเนาะพี่น้อง
ถึกใจปีใหม่
ถึกใจข้อยคักอีหลีพี่น้องเอ้ย แล้วก็อันนี้มันก็ราคามันก็บ่ได้แพงเท่าอยู่ลาวหั้นนะ
ถูกกว่าเนาะ
เอออยู่ลาวข้อยซื้อแพงกว่าเดะ
มันก็เบิ่งเนื้อผ้านำ
ซัมพ้อคนเขาจั่งย่างมา
เนื้อผ้ามันก็โอเค
เป็นจั่งใดเนื้อผ้าที่เจ้า
สำหรับข่อยบ่สำหรับข่อยเฮ็ดเสื้อผ้าก็โอเคพอใส่
เออสำหรับเฮ็ด เออ
พอใส่สำหรับราคานี่ก็พอใส่
อ๋อ
บางผ้ามันก็จะร้อนมันก็จะเหนียวมันก็จะคันแล้วแต่อันนี้ก็ถือว่าสำหรับข่อยก็ว่าโอเคสำหรับราคานี้
อ๋อ เออ
เพราะว่าเฮ็ดมาบ่ได้พวกเสื้อผ้าแบบว่าผ้าแบบนี้ประมาณนี้นะหรือว่าเจ้าอยากเฮ็ดเสื้อผ้าเจ้าก็มาเอาผ้ามาหาซื้อเบิ่งเนื้อผ้าก็ได้
อ๋อ อ๋อเขา
สั่งตามสั่ง
ราคาส่งเนาะตัวละ
เออ
อันนี้
อันนี้เขาเจ้า ขายปลีก
งามพี่น้อง
ผ้ามันก็แพงมันก็ยืด เป็นเสื้อผ้ายืด
เสื้อผ้ายืดเนาะ อืม
ปักอันนี้ปัก
จริงๆอะของเอมันยอดขึ้นมาใช่ไหม
ตัวนี้นี่ คาเฟ่ อันนี้นี่คาเฟ่
ก็นี่ขึ้นมาเลย
น่ารัก
อันนี้ก็ขึ้นแต่ไม่รู้ยอดรวมไง
อ๋อยอดรวมยังเราต้อง
ตัวละ90 บาทเนาะพี่น้อง
ตัวละ 80 90ตัวละ70
8-90 บาท
กดอันนี้ก่อนมันจะ
มีร้านราคา
ลองกดดิ
กดว่า
จะมักบ่เสือแบบว่าจะมักส่งนี่แม่นบ่สไตล์นี้บ่
เออข้อยมักเสื้อทรงนี้
เพราะว่าแต่เห็นนี่เจ้าเขาโลดเนอร้านไหนมีเสื้อผ้าแบบนี้
แล้วก็
งามเนาะ
นะ
แล้วเนี่ยคือมันบอกยอดมาเงี้ย
นี่เด้ตัวข้อยมักที่สุดก็คือ นี่ๆๆ
จะได้
นี่เด้
อ๋อ
งามอยู่บ่คะเบิ่งหาข้อยสิกดลงมา
เออจะละเอาลง อ๋อ นี่เออสวยสวยสวย
บ่มีให้ลองเนาะ
เขาบ่มีหมองให้ลองเลย หรือว่ามีก็บ่จักข้างใน
ซื้อแบบเมื่อนุ่งอยู่บ้านเนาะ โตเท่าไหร่เด้
ก็สิ
วันนี้ทดลองไปเยอะเลย
ประมาณตัวละ100นะมั้ง
โอ้โห
ก็สิซ้ำบ่ต่างจากราคาอันนี้ดอก ราคาทั่วไป แต่ก็ถามเขา
เสียไปค่ะ
ถามเขาบ่
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวเดียว150ครับ
อ๋ออันนี้150
ถ้าหลายตัวค่ะถ้าสองตัว
ราคาส่ง3ตัวต่อแบบครับแบบ6ตัวครับ
ถ้าสามตัว
แบบเดียวกัน
แบบ
ตกตัว100
ตกตัวละ
ตกตัวละ 100
ใช่แต่ถ้าเกิดขาแบบต้องซื้อ6ตัวถึงจะได้ราคาส่งแต่ถ้าเราไม่เอาราคาส่งขาแบบภายใน3ตัวจะอยู่ตัว100
อ๋อ
120
อ๋อ
120ถ้าหกตัวเท่าไหร่
6ตัวตัว100ครับ
หกตัวตัวละ100
ครับหกถ้าซื้อหกถ้าคือครบ6ตัวราคาได้ตามป้ายอ่ะเราหยิบมาเท่าไหร่แต่ราคาตามป้ายเท่านั้นเลย
อ๋อ
ครับผม
อ๋อจ้ะ อืม
เอาหกตัวเลยบ่
โอ้
นี่แหละผมดีแล้วพี่เอผมที่ผมเดินบอกพี่ว่าพี่ของ
<laughs> มันก็สิได้ตัวละ 100
เราเหมือนกันเมื่อของพี่เอ
แบบ
เหมือนตัวเดียวกันเลย
พออยากซื้อเมื่อหลายๆแล้วก็
ใช่
เพราะว่ามันถือกว่าอยู่บ้านหั้นนะพี่น้อง
ถูกกว่าเนาะ
แต่ว่ามันสิถือเฮาสิถือเมื่อหั้นแหล้วมันสิยาก
แบบเทื่อซื้อเป็นของ แม่นมันสิยากแบบเป็นของฝาก
ไปต้องรู้ล่ามา
อืม
ซื้อแบบว่า
ด้านๆแบบอันนี้
ไม่ดูลู่เลย
ให้ร้านนำเนาะ
ไอ้นี่ก็มึนหัวตึ๊บแล้วไม่รู้จะกดยังไงเมื่อเช้ามันปิดไม่อยู่เว้ยแท็กหน้าพี่ลีกับแท็กหน้าผมอยู่นะโอ้โห
เออให้ร้านนำ
โมโหเลย
คันซื้อตัวเดียวก็
เขาเฮ็ดจั่งใดวะเขาจั่งสิส่งเมื่อขายอยู่ลาวไหลวะ
ร้อยเท่านั้นนะวะ 150 เพิ่นซื้อตัวนั้น
ข้อยอยากเอาไปขายอยู่บ้านเด้พี่น้องเอ้ย
เอออย่าปีใหม่อยากได้ไปขาย ซื้อหลายๆแล้วมันจั่งได้ราคาส่งคือเขาละว่า
บ่ข้อยอยากรู้ว่าเขาสิส่งจั่งใด
อ๋อ เราบ่ได้ถือมาเองอะเนาะคนส่งเขาเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่า
เพราะว่าราคามันต่างกันแบบครึ่งต่อครึ่ง
อือแม่ เออนี่เออตัวนี้นี่ตัวนี้บางแน่
ตัวละ 50จ้ะ เนาะ
อัน
มาเพาะเสื้อ
นี้นะ
ราคาบ่แพงอีกแล้วพี่น้องตัวละ50
ตัวละห้า
บาท เอาตัวหนึ่งเนาะ
เออเออตัวนี้นี่ตัวนี้บางอยู่บ่น่ะบ่ส่งฮอด
เอาหนึ่งตัวค่ะ ไม่ใส่ถุงก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ถอนให้ค่ะ
ได้หลายโตเติบแล้วพี่น้อง
ปีใหม่ได้หลายตัวเด้อปีใหม่เอ้ยหาตัว
นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ เออก็ท่านได้ซื้อพ่อโตเนาะ
อืมข่อยอยากได้กางเกงเนาะเสื้อข่อยบ่ปานใด
ว่าข่อยซื้อเมื่อไว้ใส่อยู่บ้านหั้นนะ
กางเกงมัน กางเกงข่อยมันหายากข่อยกางเกงใส่ข่อยมันหายากต้องเข้าเสื้อผ้าเด็กน้อย
แม่นดอก
อืมก็ได้แบบเออถ้ามันแบบมีตัวน้อยๆ
เอาเลือกเอา
นี่ก็ยัง
สาวสกอยอยากได้นาฬิกาเนาะพี่น้องเลือกเอาไว้อันหนึ่ง
นี่ก็ยังได้อันนี้ก็อันนี้เมื่อก่อนจะมาอันใดงามแต่บางสองอันนี้สองสีนี่ก็ใส่อันไหน
ไปเขามักที่นี่
เราจะมาสีนี่บ่
เออ
เออเนี่ยสิเอาตัวปีใหม่มากเนาะซาสกอยสิเอาตัวซาปีใหม่มากค่ะสิอาเขาใส่
อันละ 100บาท ซื้ออุโมงค์ให้เอื้อยเนาะพี่น้อง
อันนี้ค่ะเดี๋ยวสิใส่เลยเดือนหายแล้วตัง
เออ
อันละ100แล้ววะ
เบิ่งข่อยซื้อมื้อให้บักนิ้ว
เออ อันนี้ค่ะ
เด็กบักนิ้วเอาอันใดวะ
เอาอันนี้เอาไป
เอาอันนี้เนาะมื้อให้เด็กหน่อยเนาะ
เออให้น้องนี่
เดี๋ยวเบิ่งสีก่อนจะมันสิมักสีใด เอา สีนี่ล่ะ
นั่นน่ะเออนี่เนี่ย
บักอ้นบ่ดอกบักอ้นบ่จัก
เออ <laughs> เดี๋ยวก็พลาดอันนี้ เอาอย่างเอามา
ซื้อของฝากเนาะพี่น้อง
รอบที่สองแล้วแหละหมองนี่ค่ะรอบที่สอง
แม่นบ่
เอาอย่างค่ะ
อันละ100 บาทเนาะ
จะได้มี FC คอมเมนต์ข่อยได้แต่งตัวท่านประธานเนี่ยนะก็สิกั้งเลย
<laughs> ซื้อม่วงให้เอื้อย
สาวสกอยเป็นท่านประธาน สีบันแล้ว
พี่น้อง ใส่เลยเลย
ใส่แล้วก็สิใส่เลย แต่ว่าข่อยมักใส่ข้างขวา ของขวัญจากปีใหม่ พี่น้อง สองอัน นี่ได้แล้ว
งามเนาะ
นี่ได้แล้ว
ใจบ่เอาอันนี้อีกอันหนึ่ง
ถูกใจถูกใจ ให้มันครบสูตรได้ไปทำประธานก็ต้องมีตั้งนาฬิกามันได้ตั้งสูตร
เออ
ตอนนี้อย่าบอกแล้วเบิ่งมุ้งบ่ถึงจะตามกันเด้อว่าจักมุ้งจะเบิ่งเป็นอยู่
ใช่ค่ะ ข้อยเบิ่งบ่เป็นเด้อ
ข่อยก็บ่
เอาแล้ว
ใส่นาฬิกาเบิ่งนาฬิกาบ่เป็นนี่ตอนนี้4 โมงแหละนี่เด้นี่4 โมงจักนาทีหาเบิ่งเข็มนาฬิกาบ่เป็น
เบิ่งเป็นอยู่ติ
จ้ะก็เดาๆเอา
ใส่เพื่อความงามซื่อๆบ่
ใส่เพื่อความงามซื่อๆ
พี่น้องคนหุ่มซื้อเกิบ คู่ละ100 บาท คู่ละ100พี่น้อง ซื้อเกิบก่อนติเอื้อยก้อย
ฮะอ่ะ
ซื้อเกิบก่อนคู่หนึ่ง
ซื้อแบบมันบ่เจ็บตีนนะ
ฮะ
ซื้อเอาแบบที่มันแบบว่าบ่เจ็บมากัน <laughs> ว่าต่อกันติ นี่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 แบบนี้ก็สวย นี่
แบบใด
นี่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 
อ้าว
นี่นี่
เบอร์37
ฮะ
จักกูใส่จักเขาใส่เบอร์อีสัง
เอ้าเออวะ
เอาถ่ายให้หน่อย
กลับไปเทียบใส่บ่
คนหุ่มใส่
เออคนเนาะ
บ่ข่อยกิน
เจ้าใส่เบอร์อิหยังเบอร์
เอาสีดำ
อ๋อมักสีดำ
เออเบิ่งแดงเออเบิ่งแดงเอาบ่แดงซื้อแดง เบิ่งแดงเบิ่งแดงค่ะเบิ่งนั่นนั่น เบิ่งแดงตรงไหมแม่เบิ่งแม่
เจ้ากะว่าตัวใดเจ้าใส่ได้
เดี๋ยวจัดไปเลย
อันนี้สีดำ
เดี๋ยวเราเลือกเกิบกับพี่น้องหนึ่งคู่ เอานี่บ่
เออแบบนี้ก็ใส่แบบว่าบ่เจ็บได้ดีไหม เออนี่แบบนี้ก็ใส่แบบว่าบ่เจ็บ แต่ว่าใครเขาว่าเราต้องใส่ซื้อโดยเราบ่ได้ลองนะ แต่เบอร์หยัง
36
นี่36ก็ข่อยแหล้ว เกือบพอยหา 36เออ36
ตีนเจ้าบ่ 36
37นี่แหละอยู่นี่ประมาณนี้แหละ
ข่อย 37 38ใหญ่โพด
เออ37 36 37นี่แหละข่อยใส่
เอานี่แหละคันข่อยใส่บ่ได้ก็ให้เจ้าใส่เนาะ
เออก็ได้คือการข่อยก็ใส่36นี่แหละ36 37
ถ้า37น่ะสิพอดี
เออ เออ
พอได้เอื้อย
เนี่ยปีใหม่ได้รองเท้าเลย ของข่อยคู่หนึ่งเดี๋ยวเขาไปก่อนสิจ่ายให้เจ้าดอกเด้อ
ซื้อเกิบพี่น้อง
<laughs> ขอบคุณค่ะป้า
อ๋อเดี๋ยวข่อยจ่ายให้บ่เป็นหยังหรอก
หมดเลยเฮ้ยหลายอย่างบ่เอากันแล้ว
เอาโลด
ข่อยยังติดหนี้จะอยู่ไรปีใหม่เออเดี๋ยวข่อยจ่ายเองสะข่อยติดหนี้เจ้า โอเคไปต่อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเขายังสิเลาะอีกโดนๆเติบอยู่ดอกจะสิได้กลับ
นี่กันไหนนะ
ปีใหม่เห็นเสือสวยๆ
คนละร้อย color
ส่งตัวจักบาท
หน้าตา
<laughs> เออนี่เขาใส่ในหุ่นนี่ก็จะสวยๆเลย
มาแต่เกี่ยวข้าวแล้วจ้ะ
อย่าบอกไปคำได้เพราะพี่น้องเอ้ยเขาขึ้นอันนี้เลยนะ เขาขึ้นรถไฟฟ้าเลย ก่อยแบดเบิร์ดพอดี
เอามาแต่อันนั้นเนาะพี่น้องประตูน้ำเนาะ คือคนมาแต่เกี่ยวข้าวรับจ้างเนี่ยเนาะ
เนาะประมาณนี้แหละสร้างได้เขาเป็นคนแบบนี้เฮ็ดจะได้จ้ะ
ໄດ້ຂອງມາຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ. ตอนนี้เฮานั่ง BTS บ่
อ่ะ นั่ง BTS
นั่งรถไฟฟ้า
ไคแน่อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง ต่อเดียว
ต่อเดียวหยัง เฮาไปลงบางหว้า
หั้นแหละ เฮากะขึ้นแท็กซี่
สถานีต่อไป
บ่มีต่อใดๆ
ดาบได้ขี่รถแท็กซี่มามื้อเช้า 500 400 ปลายบาท
คือมันรถติดไง มันกะแพง ที่จริงอะมันบ่ได้แพง
ที่จริงคันรถบ่ติดมันกะสิ 200 เนาะ
เออ 200 นี่แหละ 200 นิดๆ นี่แหละ
300
ประมาณนี้แหละ ระยะทาง อันนี้ติดเกินนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
อันนี้เฮานั่งสองคน 100
สะพายเป้ด้านหลัง
เมื่อยบ่
ขณะมีผู้โดยสาร
เมื่อย เมื่อย
ขอบคุณค่ะ
ย่างหลายจนเจ็บเบิดอันนี้
Passengers are requested not to wear
เอื้อย เอื้อย ว่าแต่เกี่ยวข้าวบ้านใดเอื้อย
บ้านนา บ้านนา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อย
ๆ ได้มื้อเท่าใดเฮ้ย เกี่ยวข้าวเอื้อย
ถ้าเป็นเงินกีบกะเท่าใด ไอ้ 150,000 ไอ้ 150,000 150,000 พุ้นใด เดี๋ยวนี้แพงขึ้น
พากันคือมาแต่เกี่ยวข้าวนี่เนาะ
คือเนาะ ปุณณวิถี เขียวอ่อนอยู่เด้
คือมาแต่ถอนมันรับจ้างนี่เนาะ
เออ ถอนมัน ป้าด คือมาแต่ไฮ่ หน้าตาก็คือคนมาแต่ไฮ่เลย ยังแต่งตัวคือมาแต่ไฮ่ นี่แหละ เป็นหยังแท็กซี่ เป็นหยังแท็กซี่จึงจำเฮาได้ ฮู้บ่ มันคือเนี่ย มันคือ <laughs> ก็เลยเฮาก็เลยจำเฮาได้ ก็คือมาแต่บ้านนอกกัน แล้วเห็นเฮาเป็นเอกลักษณ์ พอเป็นเอกลักษณ์มันก็จื่อง่ายไงเนาะ เห็นแต่ไกลพุ้นนะ จื่อเฮาแต่ไกลพุ้น โบกรถพุ้นนะ เห็นแต่ เราว่าคุ้นๆ นะ ถ่ายคลิป ก็โดนเติบอยู่เด้เนาะ มันหลายสถานีเนาะ เขาจอด ได้ของหลายพ่อแม่พี่น้อง
นี่เด้
สถานีต่อไป อุดมสุข Next station อุดมสุข
ยังไกลอยู่บ่
จังได๋ก็วงเวียนใหญ่ วงเวียนใหญ่แล้วก็บางหว้า ไกลเด้อ ไวเนาะ ไวเนาะ
แป๊บเดียวขี่รถไฟฟ้าเนาะ
เนาะ มันบ่ได้โดนบ่ได้ติด มีแต่เขาจอด จอด จอด แป๊บเดียวจอด แป๊บเดียวจอด
คันแท็กซี่บ่ 2 ทุ่มพุ้นบ่
เออ 2 ทุ่มสิฮอดอยู่บ่ อุ้ย เกือบเหี่ย คันเหี่ยนี่ห้วยเนาะ ออกมาจากสถานีไฟฟ้าบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดเฮากะ
นอน
เขาปรับเฮาจ้ะ
แซ่บบ่เอื้อย
แซ่บ มา
ขอข้าวเหนียวบักม่วงให้กินแหน่ แบตสิเบิดเด้อพี่น้อง เอื้อยก้อยพาลงนะ พาลงรถที่สาย
บ่ได้ฟังหน้าฟังหลังหยัง บ่ได้ฟัง ซ้ายฟังขวา ไปอย่างดຽວ.
ข้าวเหนียวบักม่วง 60 บาท.
เด้อ พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันก่อนแบตสิเบิดเด้อ. เฮาฮอดสถานี
เสื้อผ้ากันนี่แหละพี่น้องที่ได้มา
สถานีบางหว้า ปลายทางเฮานี่แหละ.
เออ หอม
เนาะ ไปลงผิดหั่นนะ เอ้า มันเป็นอีหยังวะ อยู่แถวใดวะ?
สิได้จบคลิปเด้อพี่น้อง แบตเบิดละ. นี่แหละรถไฟฟ้าที่เฮาขี่
ลาดเลยแม่นบ่ ลาดเลยแม่นบ่
ลาดโลดนะ เฮาสิกิน เฮาหิวข้าวแฮงละ.
ลาดจังซี่เลยแม่นบ่
ลาดโลด ลาดใส่ข้าวหั่น ลาดใส่ข้าว ลาดใส่ไสก็ได้ คะแนนมันถืกถ้วยหั่น ลาดไปโลด.
เพราะว่าข้าวมันหอม มันมาโฮมอยู่ก้อนเดียวไง ฝั่งเดียวไง.
โอ้ อย่าเฮ็ดบักม่วงเฮาเหี่ยได้ แฮงแพงนะหา 60 บาท 30 พัน.
โอเคบาด
เขาให้บ่วงมาอยู่บ่
เออ ให้มา ให้มา.
โอ้ กินแม่
ขนาดมันเป็นคนเป็นอ้วน ใช่ไหม ให้มันเอานี่บ้าง มันได้เงินไหมนี่เนาะ. เออ มันหิว มันอดบ่ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มันอดบ่ได้เด้อ จะได้ตายก็แล้ว
ไปแล้ว พอแล้ว ไปพี่น้อง จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ไป นั่งรถแท็กซี่เมือบ้านต่อ. เจอกันใหม่พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเด้อ เอา บ๊ายบายป้าลุงนะ